ขอสลักรักนั้น นิรันดร เหนือสิงคอนแผ่นฟ้า สุธาทาน ขอมาใจ เธอไว้กับฉัน ตลอดกาล ให้เป็นดวงเดียวกัน เพื่อรักสลักใจ ขอสลักความรักเป็นอนุสรณ์ ขอวิงวอนให้รัก อย่าสลายแม้เธอรักฉันน้อยดีกว่ามาลาย ขอเพียงให้รักฉัน เท่านั้นพอ หากจะรักฉันไม่แคร์แม้ความปวดร้าวไม่แค่ความเศร้า ไม่แค่ความทุกข์ แม้ความตายแม้โลกสลาย ถึงอย่างไร ฉันก็จะรัก รักเธอ ขอสลักคำรักความทรงจำฉันจะช้ำก็จะรัก เธอเสมอ แม้ชาติไหนฉันจะเฝ้า แต่เพียงเธอ ขอบนเพ้อว่ารักนั้น นิรันดร สุธาทาน ขอมาใจ
พาเมียของพี่นัทกลับไปเถอะค่ะ
เธอไว้กับฉัน
หน้าทิพย์น่ะยังมียางพอ
ตลอดกา
แล้วนัดดูสิคะมันด่าลินอีกแล้ว
ล ให้เป็นดวงเดียวกัน
คุณพ่อร้องไห้เหรอคะ
เพื่อรักสลักใจ
คุณแม่ก็นอนร้องไห้ทุกคืนเลยค่ะ
ขอสลักความรักเป็นอนุสรณ์ขอวิงวอนให้รัก อย่าสลาย
ไม่มีทางหรอก คนอย่างฉันน่ะถ้าจะเอาสักอย่าง จะทำไมใครจะทำไม นี่แกน่ะกลับไปบอกพี่สาวของแกนะ ถ้าเผื่อว่ามีความสามารถที่จะเอาผัวไว้ให้อยู่อ่ะก็จับเขาไว้ให้อยู่สิ แล้วฝากไปบอกเขาอีกด้วยนะว่าให้เขาทำใจไว้ได้เลย ว่าอย่าหวังไว้ว่าต่อไปเนี่ยคุณนัทจะกลับไปหาเขาอีก